พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างอยากจะชวนทุกๆท่านมาทำฟักเชื่อมทานกันค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องไปเลือกตัดฟักในสวนเพื่อเอามาเชื่อมกันนะคะ เลือกเป็นฟักที่แก่จัดนะคะ เมื่อเชื่อมออกมาแล้ว ตัวฟักจะมีความกรอบน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ได้ผลฟักมาแล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนที่จะเอาไปปอกเปลือกนะคะ ผิวเปลือกของฟักจะมีลักษณะเป็นสีขาว และมีขนเล็กๆ อยู่เต็มผลเลยค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็ตัดหัวและท้ายของฟักออก จากนั้นก็ปอกเปลือกออกให้หมดเลยค่ะ หลังจากที่ปอกเปลือกออกหมดแล้ว ก็จะได้ฟักที่มีลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทำวนไปให้ครบทุกลูกเลยนะคะ เมื่อครบหมดแล้วเราก็จะนำฟักมาหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำค่ะ เริ่มหั่นด้วยการตัดครึ่ง แล้วตัดแบ่งอีกประมาณสี่ชิ้นค่ะ ได้ลักษณะนี้แล้วเราก็จะคว้านเม็ดออกนะคะ คว้านเอาเม็ดออกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้มีดที่มีลักษณะเป็นคลื่น เพื่อให้ฟักของเรามีลวดลายน่ารับประทานยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เราจะหั่นฟักให้เป็นชิ้นไม่บางและไม่หนาจนเกินไปนะคะ เพื่อให้เนื้อฟักดูดซับน้ำเชื่อมเข้าไปได้อย่างเต็มที่ หลังจากหั่นฟักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำฟักที่หั่นแล้วไปแช่ไว้ในน้ำปูนใสนะคะ การใช้น้ำปูนใสแช่ฟักจะทำให้ฟักมีความกรอบ เวลาที่เอาไปทานจะได้มีเนื้อสัมผัสที่ดีค่ะ ระหว่างรอเราก็จะเคี่ยวน้ำเชื่อมเอาไว้นะคะ เคี่ยวจนน้ำตาลละลายดีแล้ว เราก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะ เรามาทำฟักกันต่อนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด ระหว่างนี้เราก็จะนำฟักตักออกจากน้ำปูนใสแล้วนำไปล้างทำความสะอาดค่ะ วันนี้เราทำกันเยอะมากๆเลยนะคะ การนำฟักมาเชื่อม ถือเป็นการถนอมอาหารของคนโบราณค่ะ นอกจากจะเป็นเมนูใหม่ๆ ให้เราได้ลิ้มลองกันแล้ว ยังเป็นการนำฟักแก่ที่ไม่สามารถนำมาแกงได้ มาทำให้เป็นอาหารหวานแสนอร่อย และยังเก็บไว้ได้นานอีกด้วยนะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดฟักเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะนำฟักมาใส่ในซึ้งเพื่อเอาไปนึ่งค่ะ บนเตาไฟน้ำก็เดือดได้ที่ดีแล้วนะคะ เรามาเริ่มนึ่งกันเลยค่ะ นึ่งจนกว่าฟักจะสุกเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ฟักสุกอย่างทั่วถึงแล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ได้เลยนะคะ เราจะพักเอาไว้จนกว่าฟักจะเย็น ก่อนที่เราจะเอาฟักลงไปแช่ในน้ำเชื่อมกันค่ะ ฟักที่เรานำมาทำในวันนี้เป็นฟักล็อตสุดท้ายนะคะ ใครปลูกฟักเอาไว้แล้วทานไม่ทันก็สามารถนำฟักที่แก่แล้วมาเชื่อมแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนที่บ้านพรผู้สร้าง ฟักรอบสุดท้ายเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ เราจึงนำฟักที่เหลือมาเชื่อมทั้งหมดเลยค่ะ ฟักทั้งหมดที่ใช้ในวันนี้ เราทำได้ทั้งหมดสองถาดใหญ่ๆเลยนะคะ นึ่งเสร็จแล้วก็เอาตักขึ้นมาพักเอาไว้ให้เย็น เมื่อเรานำฟักไปแช่ในน้ำเชื่อม ฟักก็จะดูดน้ำเชื่อมเข้าไปในเนื้อฟัก ทำให้ฟักมีความหวานและชุ่มฉ่ำ น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ ฟักเย็นตัวดีแล้ว เราเอาไปแช่ในน้ำเชื่อมกันเลยค่ะ เราจะแบ่งเป็นสองสี คือสีแดงและสีเขียวนะคะ โดยสีแดงเราจะใส่น้ำหวานกลิ่นสละลงไปค่ะ นำฟักที่เย็นตัวดีแล้วมาใส่ลงในหม้อได้เลยนะคะ ทยอยใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เมื่อใส่ฟักลงไปจนหมดแล้ว เราก็จะนำน้ำเชื่อมที่เชื่อมเอาไว้ เทราดลงไปบนฟักเลยค่ะ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะคะ โดยเคล็ดลับในขั้นตอนนี้คือการเทราดเป็นชั้นๆ ใส่ฟักแล้วราดน้ำเชื่อม ทำสลับไปจนเต็มหม้อหรือจนกว่าน้ำเชื่อมจะหมดเลยค่ะ เทน้ำเชื่อมให้มากพอ เท่าที่ฟักจะสามารถจมลงไปได้เลยนะคะ พยายามกดให้ฟักจมอยู่ใต้น้ำเชื่อม เพื่อให้น้ำเชื่อมแทรกซึมเข้าไปในเนื้อฟักได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ แค่ตอนนี้ก็กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วน่าจะอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้ว เราก็จะปิดฝาทิ้งเอาไว้นะคะ เรามาทำฟักสีเขียวกันต่อเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็เหมือนเดิมเลยนะคะ นำฟักใส่ลงไปในหม้อ จากนั้นก็ตักราดด้วยน้ำเชื่อม ทำสลับกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ น้ำเชื่อมสีนี้ก็ดูดีมากๆเหมือนกันนะคะ ดูแล้วก็น่าทานไม่แพ้กันเลยค่ะ วันนี้ฟักที่เรานำมาเชื่อมก็เยอะมากๆเลยนะคะ น่าจะทานกันได้ประมาณ สองถึงสาม วันเลยค่ะ หลังจากที่เราเทน้ำเชื่อมสลับกับฟักจนเต็มหม้อแล้ว เราก็จะปิดฝาทิ้งเอาไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ หลังจากที่พักไว้ให้ฟักดูดน้ำเชื่อมไปจนอิ่ม ก็สามารถตักใส่ถุงหรือกล่อง แช่เอาไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ ถึงเวลาทานอาหารแล้ว เราก็จะนำฟักออกมาจากตู้เย็นและจัดใส่จาน สีสันสวยมากเลยนะคะ ฟักเชื่อมที่มีความหอมหวาน แถมยังกรอบและเย็น สดชื่นมากๆเลยล่ะค่ะ เราทำการตักใส่จานในปริมาณที่เท่าๆกันทุกๆสำรับเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเมนูฟักเชื่อมของเราในวันนี้ หวังว่าจะถูกใจทุกๆท่านนะคะ สำหรับพวกเราแล้วขอบอกเลยว่าฟักเชื่อมในวันนี้ หอมอร่อย ถูกใจมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมและติดตามเพจพรผู้สร้างของเรานะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ